เพื่อนๆ เคยเห็นสวนที่อยู่บนดาดฟ้าไหม แต่ของสิงคโปร์เขาไม่ได้แค่สวยนะ มันคือสวนลอยฟ้าของจริงเลย สวนลอยฟ้าแห่งนี้ไม่ได้มีไว้โชว์อย่างเดียว เพราะมันช่วยผลิตออกซิเจนให้กับพื้นที่รอบๆ ได้จริง แต่ละอาคารจะมีต้นไม้เรียงเป็นแนวยาวเหมือนปอดของเมือง ดูแล้วเหมือนเมืองในอนาคตที่อยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างลงตัว สิ่งที่น่าสนใจคือคนที่อยู่ในละแวกนั้นบอกว่าอากาศเย็นลงจริง และรู้สึกสดชื่นขึ้น สิงคโปร์เป็นเมืองที่จริงจังเรื่องสิ่งแวดล้อมมาก เขาเรียกตัวเองว่าเมืองในสวนไม่ใช่เมืองมีสวน ตอนกลางคืนก็มีไฟประดับที่สวนลอยฟ้าทำให้ทั้งเมืองดูเหมือนมีชีวิตและหายใจได้ เทคโนโลยีที่ใช้ก็สุดยอด เพราะเขาวางระบบรดน้ำอัตโนมัติ และวัดคุณภาพอากาศแบบเรียลไทม์ด้วย บางคนบอกว่าเดินผ่านแค่ไม่กี่นาที ก็รู้สึกเหมือนเข้าไปในป่าเล็กๆ กลางเมือง มันคือหลักฐานว่าเมืองกับธรรมชาติอยู่ด้วยกันได้ ถ้าเราตั้งใจออกแบบให้มันอยู่ร่วมกัน ใครมีโอกาสไปสิงคโปร์ลองขึ้นไปดูสวนลอยฟ้าด้วยตาเอง แล้วจะรู้ว่าอนาคตสีเขียวมันอยู่ตรงหน้าเราแล้ว